อ่ะก็มีคนสอบถามผมว่าพี่ถ้าสมมติว่า เรารับงานแรกอยู่แล้วก็รองานจบก่อนค่อย เปิดรับงานที่สองได้ไหมแบบว่าเวลาเราไปส่งอยู่แล้วมันมีงานเด้งมาเนี่ยเราจะปิดยังไงเราแบบไม่อยากรับตรงนี้เราแบบว่าอยากจบงานแล้วค่อยเปิดรับงานใหม่ เอาง่ายๆคือไรเดอร์เขาพูดว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากรับงานซ้อนอ่ะเราทำยังไงนี่นะก็คือ นี่เห็นไหม เห็นไอ้ปุ่มนี้ไหม เราต้องกดปิดปุ่มนี้นะครับถ้าเราปิดแบบเนี้ย เวลาเราจบงานนั้นเลยอ่ะเราถึงจะรับงานใหม่ได้แต่ถ้าเรา เปิดไว้แบบนี้เดี๋ยวถ้ามันมีงานแบชมาเราก็ได้งานระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปที่ร้านหรือว่าเรากำลังเดินทางไปส่งลูกค้าอะไรพวกนี้ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันใช้ได้ทั้งแบบว่า grabfood Grab Mart Grab Win Grab Express อะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่อยาก รับงานซ้อนเราแบบว่าอยากจบงานนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดรับงานใหม่ก็คือเราก็